สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ว่ากันด้วยเรื่องของดิว ธีรภัทรนะครับ ดิวน่าจะเป็นรุ่นน้องผมเนาะขอเรียกน้องแล้วกันนะครับเพราะผม38ดิวน่าจะอ่อนกว่าผมนะครับ คือชาวเน็ตเนี่ย ก็เข้าไปดูสื่อของดิวเต็มเลยอะ่ะ คือดิวเนี่ยนอกจากขายของได้ขายของเก่งแล้วก็ยังมีเครือข่ายนะครับมี dealer มีตัวแทนจำหน่ายอะไรที่มันมากมายเนี่ยก็คือในกลุ่มของเขาแหละซึ่งเขาเป็นพ่อค้าออนไลน์นะครับเรียกได้ว่าเป็นเบอร์ต้นๆนะแล้วก็ คลิปบางคลิปที่เราเห็นตามสื่อเนาะเห็นน้องดิวเนี่ยช่วยเหลือคนอื่น อันนี้คือพูดในทางที่ดีก่อนเนาะ ในมุมต่างๆที่ดีๆเนี่ยคนเรามันก็ต้องมีถูกไหมครับไม่ใช่ว่า จะไปว่าเขาว่าไม่ดีอยู่ฝ่ายเดียวเอ้า แล้วเวลาคุณเกิดมาเนี่ย พ่อแม่คุณไม่สอนให้คุณทำความดีเลยเหรอหรือคิดว่าทำชั่วแล้วมีความสุขแล้วทำหรือยังไง เนี่ยแหละคือสาเหตุที่ทำให้สังคมไทยถึงไม่เจริญตัวนี้นั่นก็คืออยู่แต่อดีตเหยียบย่ำคนอื่น นะครับไม่ดีนะแบบเนี้ย แล้วสิ่งที่มันค้างคาใจของแฟนคลับของดิวอ่ะ นั่นก็คือดิวเขา ช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ขายของประสบความสำเร็จแต่มีเหมือนกับ ถ้าคนอื่นที่ยังไม่รู้อ่ะเนาะหรือคนที่สนิทกับดิวแล้วบอกดิวว่าอ้าวมึงซวยแล้วมึงโดนแล้ว มันเหมือนเป็นคลื่นใต้น้ำอ่ะคอยเข้ามาเพื่อทำลายคนอื่นแต่เราจะไปเหมา ว่าเป็นเขาไม่ได้แอดดิวก็ไม่ได้เอ่ยชื่อถูกไหมครับอ่ะก็เรียกว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งแล้วกันเรียกว่าเป็นกระเทยแล้วกันอ่ะกระเทยเรียกกระเทยดีกว่าง่ายดีกระเทยคนนี้นะครับเขาก็ บอกว่าเขาเนี่ย ให้ดิวไปเยอะเงินทองทุกอย่างเอ๊ะจะถามก่อนถ้าน้องดิวเขาไม่ประสบความสำเร็จ คุณจะโผล่มาหรือเปล่า น่าคิดเหมือนกันพอเขาเห็นประสบความสำเร็จไงเขาก็เลยแบบเข้ามาพูดเลยว่าช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยทุกอย่างพูดไปพูดมากลายเป็นแฉดิว ธีรภัทร กลายว่าดิวเป็นเหยื่อ นะครับ แต่ตัวเองคือต้องได้ อ่ะไม่เป็นไรอยากได้โอเคมาเจอกัน2คนเดี๋ยวจะให้เงิน3ล้าน ให้มันจบๆกันไป นะครับซึ่ง มันก็ค่อนข้างลำบากใจเหมือนกันนะเพราะว่าทางนู้นก็เยอะลีลานู่นนี่นั่นมีบุคคลที่3บุคคลที่4เข้ามาอะไรก็ไม่รู้เละเทะไปหมด ก็เลยมีความ อยากให้มันชัดเจนอะถ้าเป็นแอดนะแอดมีเงิน เยอะๆอะไรเงี้ย จบๆไปเลยให้ไปเลยจบๆแต่ถ้าเกิดว่าเยอะยังไม่หยุดคุณเอาหลักฐานมา มันมีให้แบบ2แบบคือให้โดยเสน่หากับให้โดยมีหลักฐานในการคุยกันเช่นทำเอกสารหรือคุณไปไลน์นะครับโต้ตอบกับเขาว่าคุณจะให้เขาเองถ้าเขาขอแต่มีวงเล็บก็คือเธอต้องใช้ชั้นวันที่เท่าไหร่อันนี้ฟ้องได้เลย คุณไปหาหลักฐานตรงนี้มาสิ แล้วดิวเนี่ย เขาก็ไม่หนีไปไหนเขาก็พร้อมให้ในสิ่งที่คุณให้เขาโดยเสน่หาถ้าเขารู้ว่าคุณให้เขาช่วยเหลือเขา นะครับแล้วในอนาคตเขาได้ดีแล้วคุณมาทวงตังค์เขาเนี่ยเขา จะไม่อยากคบกับคุณเลย จริงหรือเปล่าครับมันเป็นสิ่งที่น่าเกลียดอ่ะเป็นสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยเวลากูลำบากเวลากูเหนื่อยอ่ะกูท้อแท้กับชีวิตอ่ะกูสู้ยอดขายไม่ดีวันนี้ มึงมานั่งข้างกูหรือเปล่า มึงมาอยู่ปลอบกูหรือเปล่า คือมึงเอาแต่ตัวเองอ่ะเข้าใจกระดูกกระเดี่ยวเรี่ยวแรงแก่แล้วกระเทยบางคนก็อยากจะได้มีเงิน อยู่กับตัวเองบ้างอยู่ในบัญชีบ้างนะครับ support ตัวเองเวลาล้มเหนื่อยบ้างเพราะรู้ไงลึกๆว่าไอ้ดิวเนี่ยมันไม่เอากูแล้ว กูก็ขอใส่ขอจัดซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เทยท่านนี้คือ ก็มาเรื่อยๆเนาะทักทายดิวตลอด คือชื่อเหมือนกันไง <laughs> ชื่อดิวอ่ะเหมือนกับชื่อแอดดิวนะแต่เข้าใจนะแล้วก็ เราไม่สามารถที่จะไปตัดสินเรื่องนี้ได้นะครับเพราะว่าการตัดสินเรื่องของคนอื่นอ่ะมันเป็น วิจารณญาณนะครับของคนที่มีความรู้มากกว่านะ บางคนรู้กฎหมายนะครับก็ให้กฎหมายช่วยกันไปบางคนที่ไม่รู้ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินเขานะครับบางคนที่ รู้ตื้นลึกหนาบางอะไรอย่างเงี้ยนะ คืออย่ามาแฉกันเลยเพราะว่ามันจบไปละก็แค่น้องดิวประสบความสำเร็จนะครับของเขาดีนะของเขาดีจริงผลิตภัณฑ์เขาดีครับ ก็แค่ผู้ชายคนหนึ่งที่ขายของแล้วก็มีบทบาททางสังคมเคยช่วยเหลือคน แต่ก็เป็นแค่ว่าในอดีตเขาก็ยังเหมือนแบบเป็นเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเมื่อ มึงกล้าให้กูกล้ารับกูอยากได้นู่นได้นี่มึงก็ซื้อให้มันเป็นสิ่งที่คุณรักเขาไม่ใช่หรอมันคือความพิศวาสของคุณมันคือการที่คุณอยากจะให้เขาด้วยใจหรืออาจจะแอบแฝงว่าให้ด้วยใจแต่ถ้ามึงเลิกกับกูปุ๊บกูเอาคืนอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับอันนี้คือคนไม่ดีนะ แต่ถ้าคนดีคนชัดเจนจริงๆอ่ะหนูจะเอาไปกี่บาทจะเอาไป 5,000 ใช่ไหม 5,000 เดี๋ยวทำสัญญาก่อน 5,000 คืนที่เท่าไหร่ พิมพ์มาเลยพิมพ์นี้พิมพ์เข้ามา เดี๋ยวจะเอาเนี่ยเป็นหลักฐานถ้าเกิดไม่คืนนะ อันนี้คือเราพอมีเงินหมุนเวียนได้ช่วงครั้งที่เราลำบากถูกไหมยังพอหมุนเวียนได้ไง ยังพอแบบว่าเอามาหมุนก่อนทำธุรกิจอะไรเงี้ยแล้วพอธุรกิจเริ่มปังเริ่มดังเอาคืนแต่ในลักษณะเคสเนี้ยนะครับจริงๆสามารถ มีทนายได้2คนเลยฝั่งทางนู้นกับฝั่งทางเนี้ยคือมันเป็นการคุยกันก่อน เอาหลักฐานที่คุยว่าฉันไม่คืนเงินที่ฉันเอาของคุณไปกี่บาทเอามา มันอาจจะดูหัวหมอไปนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือวิธีป้องกันตัวเพราะว่าถ้าเกิดว่า คุณไม่มีหลักฐานอะไรเลยแล้วอยู่ดีคุณจะมาขอดิวเนี่ย คุณจำได้เหรอว่าคุณให้เขาไปกี่บาท คุณเอาปากกาจดทุกวันเลยเหรอหรือยังไงคุณจะไม่ทำกิจวัตรชีวิตประจำวันของคุณเลยเหรอคุณจะเล่นงานแต่ดิวคนเดียวเลยว่างั้นว่าสั้น หรือยังไงครับ เพราะชีวิตมนุษย์คนเรามันมีอะไรที่ยืดหยุ่นมันมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย อะไรที่มันลืมกันไปแล้วไม่ได้ติดต่อกันไปนานแล้วก็ให้เป็นความทรงจำสีจางๆอะไรที่เสียกันไปแล้วคุณก็เอาหลักฐานที่ ฉันเสียเท่านี้นะเอามาให้กับดิว นะครับว่าคุณยืมฉันนะหนูคืนพี่วันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยฟ้องได้ยังไงดิวก็ผิด ดิวก็ผิดเต็มประตูเพราะดิวไปยืมเขามาแล้วดิวก็ต้องเอามาให้เขาตามสัญญาแต่ถ้าไม่มีข้อความลักษณะการคุยแบบนี้แบบคุยด้วยปากเปล่า มันค่อนข้างที่จะจบยากนะครับเพราะว่ามันไม่มีหลักฐาน แล้วอีกอย่างมันกี่ปีแล้วคุณเพิ่งจะมาโผล่เนี่ยมันมีอายุความของศาลนะว่าในกรณีเคสแบบนี้ต้องประมาณ7ปีขึ้นไปนะครับ คุณจะทำอะไรอีกล่ะ มันก็เท่ากับว่าคุณทำลายชื่อเสียงของพ่อค้าออนไลน์คนหนึ่ง ในวงกว้างเลยความน่าเชื่อถือคนที่จะมาซื้อสินค้าเขาก็จะไม่ชอบ ว่าโอ้ยคนนี้เนรคุณคนนี้ไม่ดีเนี่ยมันทำให้เสียหายได้เพราะว่าสิ่งตรงนี้เราสามารถฟ้องกลับได้ว่าเราเสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะว่าเราเป็นคนของสาธารณชน จริงไหมครับเดี๋ยวยังไม่จบยังมีอีกนะมันยังมีอีกไอ้คนโยงก็โยงเก่งเก่งนะครับว่าจะโยงหาสวรรค์วิมานอะไรของมันเนี่ยฮะโยงไปโยงไปอีกชาวเน็ตเนี่ยเขาก็เห็นดิว ธีรภัทรเนี่ยนั่ง ไลฟ์สดร้องไห้ไปด้วยกับเพื่อนเขาอะนะครับ แล้วมันขึ้นฟีดพร้อมกันอีกเลื่อนไปเจอบิ๊กฟินแลนด์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ บิ๊กก็ดราม่าเรื่อง ไม่แมนแมนไม่แมนอะไรก็ไม่รู้ปวดหัวนะครับ คือมีชาวเน็ตไงที่เข้าไปเม้นในใต้โพสต์ของดิว ธีรภัทรพ่อค้าออนไลน์ชื่อดังเนี่ยไปเม้นว่า น้องชายสุดที่รักอ่ะไปไหนล่ะไม่เห็นเข้ามาให้กำลังใจเลยเห็นไหมไปแขวะเขาอีกเห็นไหมเอ้า คุณจะให้ตัวเขาติดกันเหรอ เขามีขาสองข้างเขาก็เดินไปที่อื่นสิเขาก็ทำงานของเขาเขามีมือเขามีสมอง บางทีก็ต้องแยกออกจากกันบ้าง hang out ก็ส่วน hang out กินก็ส่วนกินดื่มก็ส่วนดื่มนะครับทำอะไรมันก็เรื่องของเขาเขาจะไปไหนชีวิตของใครชีวิตของมันสุดท้ายแล้วความเป็นพี่เป็นน้องก็ยังเหมือนเดิมเขาไม่ได้เกลียดกันเขาไม่ได้ทำร้ายกัน แล้วจะมาประชดประชันหาเพื่ออะไรน้องชายสุดที่รักไม่มาปลอบใจหรอถามมาได้เนาะน้องชายสุดที่รักน้องบิ๊กอ่ะ เขาก็คือทำงานของเขาแหละ เขาก็ตอบคอมเมนต์ไอ้พวกที่บอกว่าเขาแมนไม่แมนนั่นแหละจะแมนไม่แมนมันก็เรื่องของเขาเพราะบุคลิกของเขามันเป็นอย่างนั้นเขาก็รู้ตัวแล้วไอ้แมนไม่แมนอย่างที่คุณบอกเนี่ยมันอยู่ที่ taste ของคนสเปคของแต่ละคนซึ่งไม่แมนอาจจะหาเงินไม่เก่งแต่ น้องบิ๊กหาเงินเก่งมาก24 ชั่วโมงเงินเข้ากระเป๋า ตลอด เขาก็ภูมิใจในตัวของเขารู้คุณค่าในตัวของเขาเขาจะแมนไม่แมนไม่ใช่เรื่องสำคัญยุคนี้สมัยนี้แมนไม่แมนไม่สำคัญสำคัญที่ว่า คุณว่าคุณเป็นคนคุณภาพพอหรือเปล่าที่พร้อมจะมีเมียและสามารถ support ลูก support เมียได้อันนี้สำคัญแต่ถ้าคุณไม่พร้อมนะถ้าคุณไม่พร้อมคุณอย่าให้เด็กเกิดมาเลย อย่าให้เด็กมันเกิดมาเห็นพ่อแม่มันลำบากแล้วมันจะกลายเป็นภาระของเด็กในอนาคต เด็กมันต้องมาเลี้ยงคุณอีก แต่บิ๊กเขาไม่ซีเรียสไงเขาหาเงินเก่ง แล้วบางคนที่เป็นแฟนคลับของคุณดิวเนี่ยนะก็เข้ามาบอกว่าทำไมน้องชายสุดที่รักไม่ปลอบเหรออะไรเงี้ยคือไปเหมือนไปปั่นเขาอะนะครับ ก็ตัวเขาไม่ได้อยู่ติดกัน24 ชั่วโมงปะ ตลกมาก อ่ะสรุปข่าวนี้แล้วกันก็คือดิวก็ทำใจให้สบายๆเนาะไม่ต้องร้องไห้แล้วทุกอย่างมีกฎ มีเรื่องของ ความถูกต้องเข้ามานะครับถ้าเราคุยกันเรียบร้อยทุกอย่างก็ราบรื่น มันไม่มีใครซวยไปได้ตลอดทั้งปีหรอกนะครับเดี๋ยวมันก็หายไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่ที่เสมอล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาล้มแล้วก็ลุกขึ้นมา ล้มแล้วไม่ใช่ล้มแล้วก็ ระเนระนาดเลยนะไม่ใช่นะล้มแล้วเดี๋ยวลุกใหม่ไม่แคร์ครับไม่กลัวด้วยสู้กับชีวิตล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่คราวนี้ไปให้ไกลกว่าเดิมปังแน่นอนนะครับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ดิว ธีรภัทรนะครับแล้วก็กำลังใจให้กับบิ๊กด้วยนะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ